นักเรียนทำความเคารพ สวัสดีครับ
ครับสวัสดีครับนักเรียนทุกคนอ่าวันนี้นะครับเราจะเรียนในส่วนของเรื่องการใช้เทคโนโลยีสารสนเทศอย่างปลอดภัยนะครับ ซึ่งบทเรียนนี้นะครับ จะเรียนในส่วน ข้อควรระวังในการใช้เทคโนโลยีสารสนเทศอย่างปลอดภัยนะครับ การตั้งรหัสผ่านอ่าวันนี้ครูจะมา สอน พานักเรียนอธิบายถึง ขั้นตอนนะครับ การใช้บทเรียนคอมพิวเตอร์ช่วยสอนนะครับ เพราะวันนี้ครูใช้บทเรียนคอมพิวเตอร์ช่วยสอนในการจัดการเรียนการสอนร่วมกับพวกเราด้วยนะครับอ่ะ เดี๋ยวครูจะพา อธิบายนะครับ พานักเรียนไปเนาะอ่ะขั้นตอนแรกนะครับ ก็กดไปที่ start อ่ะนักเรียนเห็นคำว่า start ไหม
เห็นครับ
อ่าแล้วก็กดเข้าไป ก็จะขึ้นมาหน้านี้ หน้านี้จะเป็นคำแนะนำบทเรียนนะครับ ซึ่งจะมีรายละเอียดต่างๆ จะแจ้งว่าเออนักเรียนควรจะต้องทำอะไรบ้างในบทเรียนนี้นะครับ อ่าแล้วก็กดมาที่ตรงนี้จะเป็นหน้าเข้าสู่ระบบอ่านะครับเดี๋ยวครูจะยกตัวอย่างเอาเป็นชื่อครูแล้วกันนะ Ter Thanakorn ป .หก ทับหนึ่งอ่าแล้วก็กด let's go อ่าก็จะขึ้นมาที่หน้านี้นะครับ ขึ้นหน้านี้ก็คือเสร็จสมบูรณ์แล้วนะครับ แล้วก็กดเข้าสู่บทเรียนได้เลย ทีนี้อันนี้จะเป็นหน้าเมนูหลักนะครับ สิ่งแรกที่นักเรียนต้องกดคืออะไรครับ
บทเรียน
อ่าใช่เราต้องกดที่บทเรียนนะครับ กดบทเรียนอ่าที่เดี๋ยวครูจะอธิบายในส่วนของเนื้อหาบทนี้นะครับ การป้องกันอันตรายจาก การใช้อินเทอร์เน็ตนะครับ อาชญากรรมทางอินเทอร์เน็ตนะมีจุดประสงค์ที่มุ่งหวัง สาม ประการนะครับ คือการเจาะระบบคอมพิวเตอร์ การเจาะข้อมูลคอมพิวเตอร์ และการใช้คอมพิวเตอร์หรืออินเทอร์เน็ตในการก่ออาชญากรรมครับอันนี้จะเป็น สาม ประการที่เป็นอาชญากรรมทางอินเทอร์เน็ตนะครับ ที่แบบเป็นจุดประสงค์หลักๆเลย ฉะนั้นนะครับ แนวทางในการป้องกันคือ การไม่ให้แฮกเกอร์นะครับ เจาะเข้ามาในระบบคอมพิวเตอร์ของเรา หรือการไม่ให้แฮกเกอร์นะครับ ทราบข้อมูลของเรา หรือใช้คอมพิวเตอร์ของเราเนี่ยในการก่ออาชญากรรมนะครับอ่ะทีนี้เราก็จะไปต่อที่หน้าต่อไปกดลูกศรตรงนี้นะครับอ่ะ อันนี้จะเป็น ข้อควรปฏิบัตินะครับในการที่ จะ เพื่อที่จะลดความเสี่ยงนะครับต่อต่อการถูก การอาชญากรรมทางอินเทอร์เน็ตนะครับอันแรกจะเป็นไม่เปิดเผยข้อมูลส่วนตัวนะครับอันนี้ก็คือไม่นักเรียนไม่ควรเปิดเผยข้อมูลส่วนตัวเลยนะครับสองจะเป็นตั้งรหัสผ่านในการเข้าสู่ระบบนักเรียนจะต้องมีรหัสผ่านในการเข้าสู่ระบบอยู่แล้วนะครับต่อไปจะเป็นไม่เข้ เว็บไซต์ที่เผยแพร่เนื้อหาผิดกฎหมาย อันนี้จะเป็นสิ่งที่นักเรียนไม่ควรทำอย่างยิ่งเลยนะครับ ถ้านักเรียน
อืม
ทำสิ่งนี้นักเรียนจะได้รับความผิดอะไรบ้างครับนักเรียนให้คำตอบได้ไหม
อาจจะโดนเข้าถึงข้อมูล
ตอนนี้นะครับนักเรียนถ้าเอาใหม่นะไม่เข้าเว็บไซต์ที่เผยแพร่เนื้อหาที่ผิดกฎหมาย ถ้านักเรียนทำสิ่งนี้นักเรียนจะ โดนความผิดอะไรไหมถ้าเราทำ อ่าโอเคอ่ะคุณไล่ให้ฟังนะถ้าเราทำสิ่งนี้นะครับอ่าเราอาจจะถูกตำรวจจับเลยก็ได้เนาะถ้าเป็นเนื้อหาที่ผิดกฎหมายนะครับอ่าต่อไปจะเป็นแจ้งคุณครูหากพบเว็บไซต์ที่ไม่เหมาะสม นะครับอันนี้หากนักเรียนใช้เครื่องคอมพิวเตอร์สาธารณะหรือเครื่องคอมพิวเตอร์ของโรงเรียนเนี่ย แล้วเจอเว็บไซต์ที่เรารู้สึกว่า มันปลอดภัยไหมหรือมันมันจะใช่หรือเปล่าอ่ะถ้าเราไม่มั่นใจก็ให้แจ้งคุณครูนะครับหรือแจ้งผู้ปกครองก็ได้นะครับต่อไปจะเป็นออกจากระบบทุกครั้งเมื่อเลิกใช้งานอันนี้เป็นสิ่งที่นักเรียนควรทำอย่างยิ่งเลยเป็นสิ่งสำคัญมากๆเวลาเราใช้เครื่องคอมพิวเตอร์นะครับ และไม่หลงเชื่อข้อมูลบนอินเทอร์เน็ตโดยง่ายอ่ะเราได้รับข้อมูลมาเราก็ต้องไตร่ตรองคิดให้ถี่ถ้วนนะครับว่าข้อมูลที่เราได้มานั้นอ่ะปลอดภัยไหมนะครับ อ่าอันนี้จะเป็น สิทธิ์ในการเข้าถึงข้อมูลและรหัสผ่านครับอุปกรณ์เทคโนโลยีสารสนเทศบางชนิดมีผู้ใช้งานหลายคนเช่นคอมพิวเตอร์สาธารณะหรือคอมพิวเตอร์ในห้องปฏิบัติการของโรงเรียน ดังนั้นนะครับเราไม่ควรเก็บข้อมูลสำคัญหรือบันทึกชื่อและรหัสผ่านไว้ในเครื่องคอมพิวเตอร์สาธารณะนะครับนักเรียนเคยลืมออกจากระบบในเครื่องคอมพิวเตอร์ไหมครับ
เคยครับ
อ่าแล้วนักเรียนทำยังไง
ก็ รีบเปลี่ยนรหัสผ่านครับ
อ่าอันนี้ก็เป็นวิธีที่อีกหนึ่งวิธีที่ถูกต้องนะครับถ้าเราไม่มั่นใจหรือว่าเราเราลืมออกจากระบบหรือเปล่าแล้วก็ให้รีบเปลี่ยนรหัสผ่านทันทีนะครับ อันนี้จะเป็นการกำหนดรหัสผ่านเพื่อความปลอดภัยนะครับหนึ่งตัวจะต้องเป็นตัวอักษรและตัวเลขนะครับต้องเป็นรหัสผ่านที่ผู้ใช้งานจำได้ง่ายแต่คาดเดาได้ยาก สองนะครับไม่ควรใช้วันเดือนปีเกิดหรือหมายเลขโทรศัพท์ในการกำหนดรหัสผ่าน สามนะครับเลือกใช้ตัวอักษรตัวพิมพ์ใหญ่ตัวพิมพ์เล็กและตัวเลขผสมกันเป็นรหัสผ่านนะครับสุดท้ายรหัสที่มีความยาวเนี่ย จะยิ่งมีความปลอดภัยเป็นอย่างมากนะครับอ่าแล้วก็ได้เรียนรู้กันไปเนาะต่อไปจะเป็นสรุปบทเรียนนะครับเรียนกดที่ตรงนี้เลยเนาะ การใช้เทคโนโลยีสารสนเทศอย่างปลอดภัยนะครับเราจะต้องระมัดระวังเพราะว่าอาจจะ มีภัยแฝงที่ทำให้เราเสียทรัพย์สินเสียชื่อเสียงหรือเกิดความเสียหายต่อข้อมูลหรือเครื่องคอมพิวเตอร์ของเราได้นะครับรวมไปถึงการตั้งรหัสผ่านที่ดีจะเป็นวิธีการหนึ่งที่ช่วยป้องกันการเกิดอาชญากรรม ทางอินเทอร์เน็ตได้นะครับทีนี้เรามาที่หน้าเมนูหลักต่อไปนะครับครูจะมีเกมตอบคำถามท้ายบทนะครับเพื่ออทดสอบแล้วก็วัดความรู้ความเข้าใจที่เราได้เรียนกันไปเนาะ ก็มาที่หน้าเกมนะครับเห็นไหมหน้าเกมตรงนี้เห็นไหมเกมตอบคำถามท้ายบทแล้วก็กดเข้าไปแล้วก็กดเริ่มทำแบบทดสอบอ่านักเรียนลองตอบครูให้หน่อยครับข้อมูลส่วนตัวในข้อใดไม่ควรเปิดเผยให้ผู้อื่นทราบ
เลขประจำตัวประชาชนค่ะ
อีกสองคนว่าไงครับ
อ่า น่าจะเลขประจำตัวประชาชนครับ
อ่า อ่ามันจะถูกไหมลองดูซิ อ่า ถูกต้องครับก็เราไม่ควรเปิดเผยให้ผู้อื่นทราบเลยนะครับในส่วนของเลขประจำตัวประชาชนเพราะว่าเป็นเลขที่จะติดตัวเราไปจน ตายเลยก็ว่าได้นะครับอ่าข้อต่อไป กำหนดรหัสผ่านการกำหนดรหัสผ่าน ไม่ควรกำหนดด้วยวิธีการใดครับ จำได้ไหมที่ครูอธิบายไปเมื่อกี้
ใช้วันเดือนปีเกิดของนักเรียนค่ะ
ใช่ครับ
อ่าจะถูกไหมดูซิ อ่าแสดงว่านักเรียนตั้งใจฟังครูดีนะนี่อ่าใช่นะครับเพราะว่าเราไม่ควรใช้วันเดือนปีเกิดของนักเรียนนะครับในวันเดือนปีเกิดของเรานะครับในการกำหนดรหัสผ่านข้อต่อไปนะครับการตั้งรหัสผ่านในข้อใดเหมาะสมที่สุด
อืม ข้อสามไหมครับ
ข้อสาม
ข้อสามข้อสามนะครับอ่าดูซิจะถูกไหม อ่าถูกอ่าเพราะว่าที่ครูอธิบายไปเมื่อสักครู่นะครับมันจะต้องมีตัวพิมพ์เล็กตัวพิมพ์ใหญ่มีตัวเลขแล้วก็มีอักขระนะครับที่ ในการตั้งรหัสผ่านเนาะเพื่อสร้างความปลอดภัยให้กับ บัญชีผู้ใช้ของเราข้อต่อไปนะครับบุคคลในข้อใดเสี่ยงต่อการถูกขโมยข้อมูลส่วนตัวมากที่สุดครับ
ออย
ข้อ
ข้อสี่ครับออยบันทึกข้อมูลส่วนตัวและคอมพิวเตอร์ของโรงเรียน
อ่าไหนดูซิจะถูกไหม อ่าถูกต้องครับเพราะว่าอะไรอ่าเดี๋ยวเราจะมาดูสามข้อนี้ก่อนนะสามข้อแรกฟ้าเข้าระบบอีเมลโดยใส่รหัสผ่านอันนี้คือสิ่งที่เราควรจะทำอยู่แล้วนะครับในการต้องมีรหัสผ่าน ต่อไปน้ำไม่เปิดอีเมลหรือไฟล์แนบต่างๆที่ไม่รู้จักอ่านี่ก็เป็นสิ่งที่ เราต้องพึงระวังอยู่แล้วนะครับต่อไปจะเป็นนิวออกจากระบบ Facebook ทุกครั้งหลังใช้งานอันนี้ก็เป็นสิ่งที่ต้องทำหรือสิ่งที่ถูกต้องอยู่แล้วนะครับข้อที่สี่อ่าที่ตอบถูกเพราะว่าออยบันทึกข้อมูลส่วนตัวไว้ในคอมพิวเตอร์ของโรงเรียนอันนี้ก็คือไม่ควรที่จะทำเลยเนาะเหมือนเหมือนที่ครูพูดไปเมื่อสักครู่ครับนะครับ อ่าต่อไป หากนักเรียนพบข้อมูลที่ไม่เหมาะสมนักเรียนควรทำอย่างไร
เออ ไม่เปิดดูและแจ้งครูครับ
ข้อสี่
อ่าข้อสี่ค่ะถูกไหม ข้อสี่ก็คืออ่าถูกต้องครับเราก็ไม่ควรที่จะเปิดดูหรือหรือทำอะไรกับข้อมูลตรงนั้นเลยนะครับเราควรที่จะแจ้งครูหรือผู้ปกครองทันทีเนาะหากเราทราบ หากเราอุ้ยหากเราเห็นเห็นแล้วว่าอุ้ยมันไม่มันไม่เหมาะสมมันไม่สมควรนะครับ อ่าตอบคำถามครบแล้วทุกคนทำได้ดีมากปรบมือครับตอบถูกทุกคนเลย อ่าทีนี้ ในส่วนที่เราเรียนรู้กันไปแล้วเนาะ การใช้เทคโนโลยีสารสนเทศอย่างปลอดภัยนะครับ จะเป็น จะเป็นการที่นักเรียนจะต้องพึงระวังอยู่แล้วนะครับว่าเราควรจะทำอะไรเราต้องมีสติอยู่ตลอดเวลานะครับในการที่จะใช้งานอินเทอร์เน็ตนะครับ ในส่วนในส่วนของบทเรียนของเรานะครับบทเรียนตัวนี้นักเรียนสามารถเรียนรู้ได้ด้วยตนเองนะครับผ่านการ กดที่บทเรียนเหมือนที่ครูสอนไปเนาะกดที่บทเรียนแล้วเราก็เรียนรู้บทเรียนไปนะครับเป็นเหมือนการศึกษาด้วยตัวเองเนาะหลังจากนั้นเราก็จะมาดูที่เกมตอบคำถามนะครับเพื่อวัดความความรู้ความเข้าใจว่าเราเรียนบทบทเรียนนี้ไปแล้วนักเรียนจะ นำไปประยุกต์ใช้หรือมีความเข้าใจมากน้อยแค่ไหนนะครับอ่าสำหรับวันนี้ ก็ครูก็ขอฝากนักเรียนไว้เท่านี้นะครับสำหรับบทเรียนนี้ครับขอบคุณครับ
นักเรียนทำความเคารพ ขอบคุณครับคุณครู
ครับ